เอาละครับก็กราบสวัสดีนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้กันด้วยนะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ เราก็คำนวณสูตรเลขวิ่งตัวเดียวไปแล้วนะครับสำหรับเลขสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง ก็ไปดูได้นะครับว่าสูตรนั้นให้เลขตัวไหน ในคลิปนี้เราก็มาคำนวณเลขสำหรับเลข เลขวิ่งนะครับ เป็นเลขวิ่งสำหรับเลขสองตัวล่างกันบ้างนะครับ ซึ่งให้เลขวิ่งไปแค่สองตัว สูตรนี้ให้แปดงวดพลาดหนึ่งงวดถูกเจ็ดงวดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ในงวดวันที่สองเดือนพฤษภาคมจะได้เลขอะไร ในงวดวันที่สิบหกเดือนเมษายนนะครับได้เลขเจ็ดซึ่งก็เข้าเลขเจ็ดในตำแหน่งหลักสิบล่างไปมีลุ้นอยู่นะครับงวดวันที่สองเดือนพฤษภาคม ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปคำนวณสูตรเราก็มาเตือนกันก่อนนะครับมาฟังคำเตือนกันก่อน สูตรทุกสูตรที่ลงไปนะครับมันมีทั้งถูกแล้วก็ มันมีทั้งผิดนะครับไม่มีสูตรไหนที่จะถูกได้ตลอดไปถึงแม้ว่าท่านจะดูแล้วมันเข้ามาดีในงวดต่อไปก็ไม่ใช่ว่ามันจะถูกได้ต่อนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยถ้าท่านเห็นตัวเลขแล้วท่านชอบท่านถูกใจก็นำไปเป็นแนวทางได้เลยเดี๋ยวนี้ก็ใช้เป็นเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่สองเดือนพฤษภาคมนะครับ สูตรมาคิดกันเลยดีกว่านะครับเลขวิ่ง อันนี้เป็นเลขวิ่งล่างสองตัวนะครับเลข วิ่ง ล่าง สองตัวมาดูว่าจะ ตรงใจท่านบ้างหรือเปล่านะครับ ก็เริ่มคำนวณตั้งแต่งวดวันที่สามสิบ เดือนอ่าเดือนธันวาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูตรนี้นะครับใช้หลักหมื่นบวกหลักสิบล่างคูณสาม หลักหมื่นบวกหลักสิบล่างคูณสามหลักหมื่น เลขห้า หลักหมื่นเลขห้าตัวนี้นำมาตั้งไว้ก่อนเลยแล้วก็หลักสิบล่างออกอะไรนะครับวันนี้ออกเลขแปด เราก็นำเลขแปดตัวนี้มาคูณ เลขสาม แปด สาม ยี่สิบสี่ เราก็นำสองตัวนี้มาบวกกันนะครับระหว่างห้ากับสี่ มาบวกกันนะครับ นำห้า กับสี่มาบวกกัน ห้าบวกสี่ได้เท่ากับ เก้า เพิ่มหนึ่งแต้มได้ ศูนย์นะครับอันนี้ก็เป็นเลขวิ่งให้ เก้ากับศูนย์ ให้เก้ากับศูนย์ สองตัวล่างออก แปด เก้านะครับออกแปด เก้า งวดนี้เข้าเลขเก้า หลักหน่วยล่าง ต่อไปงวดวันที่ สิบเจ็ด เดือนมกราคม หลักหมื่น เลข เอ่อ เลขสองนะครับ หลักหมื่นเลขสอง หลักสิบล่างออกเลขแปดตัวนี้ก็นำแปดมาตั้ง นำแปดเหมือนเดิมนะครับ มาคูณสาม แปด สาม ยี่สิบสี่นะครับ หลังจากนั้นเราก็นำสี่ กับสองมาบวกกันเหมือนเดิมนะครับ เหมือนงวดที่แล้ว สองบวกสี่ได้หก เพิ่มหนึ่งแต้มก็ได้เลขเจ็ดนะครับ วิ่งหก เจ็ดนะครับ ออก อ่า สองตัวล่างออกหก หนึ่ง นะครับ ออกหก หนึ่ง งวดนี้เข้า เลขหกในตำแหน่งหลักสิบล่าง ถูกนะครับ เป็นงวดที่สอง ต่อไปก็เป็นงวดวันที่หนึ่งเดือนกุมภาพันธ์ หนึ่งเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เอ่อ หลักหมื่นเลขศูนย์ แล้วก็หลักสิบล่างเลขอะไรนะครับ ตัวนี้เลขหก เลขหกเรานำมาคูณสาม หก สามสิบแปด หลังจากนั้นก็นำเลขศูนย์กับเลขแปดมาบวกกันนะครับ แปด บวกศูนย์นะครับ แปดบวกศูนย์ได้เท่ากับ แปด เพิ่มหนึ่งแต้มได้เก้านะครับ ก็ได้มาแล้ว แปด เก้า ได้แปด เก้านะครับ ออก ศูนย์ เก้านะครับ ออก ศูนย์ เก้า งวดนี้ก็ เข้าตัวนี้เลขเก้ามาเข้าในตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับ เข้าเก้าในตำแหน่งหลักหน่วยล่าง ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นงวดวันที่ สิบหก เดือนกุมภาพันธ์ หลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นก็เป็นเลขศูนย์นะครับ บวก แล้วก็นำหลักสิบล่างมาตั้งเลย หลักสิบล่างก็เลขศูนย์ นำมาคูณสาม นะครับ ศูนย์คูณสาม ได้ศูนย์ หลังจากนั้นเราก็นำศูนย์มาบวกกันนะครับ นำศูนย์มาบวกกัน ศูนย์บวกศูนย์ นะครับ ศูนย์บวกศูนย์ได้เท่ากับศูนย์ เพิ่มหนึ่งแต้มได้หนึ่งนะครับ ก็ได้มาแล้ว ศูนย์ แล้วก็หนึ่ง นะครับ ศูนย์ หนึ่ง ออก สี่ สาม งวดนี้นะครับ ที่ผิดไปหนึ่งงวดนะครับ ก็ผิดแค่งวดเดียว ต่อไปก็เป็นงวดวันที่หนึ่งเดือนมีนาคม หนึ่งเดือนมีนาคม หลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นเลข สี่ แล้วก็หลักสิบล่างตัวนี้เลขสี่ นำมาคูณสามนะครับ สี่ สามสิบสองนะครับ สี่ สามสิบสอง นำสี่ บวกสอง สี่บวกสองได้เท่ากับ หก เพิ่มหนึ่งแต้มได้เจ็ดนะครับ วิ่งหก เจ็ด วิ่งหก เจ็ดนะครับ ออก เจ็ด เก้านะครับ ออก เจ็ด เก้า งวดนี้ก็เข้าตัวนี้ เข้าเลขเจ็ดหลักสิบล่าง ครับ เข้าเลขเจ็ดหลักสิบล่าง ต่อไปก็ สิบหก เดือนมีนาคม หลักหมื่น เลขห้า สิบล่างตัวนี้เลขเจ็ดนำมาคูณสาม เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด หลังจากนั้นเราก็นำ ห้าแล้วก็หนึ่งมาบวกกัน ห้าบวกหนึ่งได้หก เพิ่มหนึ่งแต้มได้เจ็ดนะครับก็ได้มาแล้วหกแล้วก็เจ็ด สองตัวล่างออก เจ็ดแปดนะครับออกเจ็ดแปด งวดนี้เข้าเลขเจ็ดในตำแหน่งหลักสิบล่าง ต่อไปก็เป็นงวดวันที่หนึ่งเดือนเมษายน หลักหมื่นเลขเก้า แล้วก็หลักสิบล่างก็คือเลขเจ็ดนำมาคูณสามนะครับเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด หลังจากนั้นก็นำเก้า กับหนึ่งมาบวกกันนะครับเก้าบวกหนึ่งได้ สิบนำตัวหลังมาตั้งก็คือเลขศูนย์เพิ่มหนึ่งแต้มได้หนึ่งนะครับวิ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งนะวิ่งศูนย์ หนึ่งออก เก้า ศูนย์นะครับออกเก้า ศูนย์ งวดนี้เข้าเลขศูนย์หน่วยล่างนะครับเข้าในหลักหน่วยล่าง ต่อไปนะครับต่อไปก็ เอ่อเป็นงวดวันที่สิบหกเดือนเมษายน หลักหมื่นเลขศูนย์นะครับแล้วก็หลักสิบล่างก็คือเลขเก้านะครับคูณสาม เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เรานำศูนย์มาบวกเจ็ดนะครับนำศูนย์มาบวกเจ็ด ศูนย์บวกเจ็ดได้เท่ากับเจ็ด เพิ่มหนึ่งแต้มได้แปดนะครับวิ่งเลขแปด ออก เจ็ด เก้านะครับออกเจ็ด เก้า งวดนี้เข้าเลขเจ็ดในตำแหน่งหลักสิบล่างนะครับ ก็ถือว่าถูกมาดีนะครับถูกมาดีอยู่สูตรนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดงวดแบบนี้นะครับเจ็ดงวดแบบนี้ก็ผิดไปแค่งวดเดียวงวดวันที่สิบหกเดือนกุมภาพันธ์ เดี๋ยวมาดูกันว่างวดวันที่สองเดือนพฤษภาคมจะให้ ตัวเลขไปที่ตัวไหนนะครับหลักหมื่นงวดที่ผ่านมาออกเลขสี่ ส่วนหลักสิบล่างก็คือเลขเจ็ดนำมาคูณสาม เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด แล้วก็นำมาบวกกันเลยนะครับนำมาบวกกันเลย หนึ่งกับสี่มาบวกกัน สี่บวกหนึ่งได้เท่ากับห้า เพิ่มหนึ่งแต้มได้หกนะครับก็ได้มาแล้ว ให้วิ่ง ห้าแล้วก็หกอันนี้เป็นเลขวิ่งสำหรับเลขสองตัวล่าง จะเข้าหรือไม่เข้าอันนี้เราไม่รู้นะครับว่าเข้าไหมท่านชอบหรือเปล่าถ้าท่านชอบก็นำไปเป็นแนวทางได้เลยสูตรนี้ให้ห้ากับหก นะครับก็ถูกมาแบบนี้ มันก็เข้าหลักสิบล่างบ้างหลักหน่วยล่างบ้างก็พูดยากนะครับว่าถ้าจะมามันจะมาหลักสิบหรือหลักหน่วยถ้าท่านเชื่อมั่นในสูตรนี้ก็นำไปเป็นแนวทางได้ห้ากับอะไร หกกับอะไรนะครับก็คิดดู นะครับก็ประมาณนี้เลยขอให้มาได้เป็นงวดที่แปดครับก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาทบทวนสูตรกันอีกรอบหนึ่งนะครับ สูตร จดไปได้เลยนะครับสำหรับคนที่อยากไปคำนวณด้วยตัวเองนะครับ สูตรนะครับเราจะใช้ตัวเลขหลักหมื่น หลักหมื่น บวก สิบล่างคูณสาม สิบล่าง คูณสามนะครับ บวกกันได้คำตอบมาก็ เอ่อได้เลขวิ่งตัวที่หนึ่ง เพิ่มหนึ่งแต้มได้เลขวิ่งตัวที่สองนะครับ อันนี้เป็นตัวที่เพิ่มไป เพิ่มหนึ่งแต้ม ได้เลขวิ่งตัวที่สอง สูตรก็มีประมาณนี้นะครับ จุดออกไปได้เลย จุดออกไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็ในส่วนของเลขวิ่งล่าง เราคำนวณไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หลักร้อย เราก็คิดไปแล้ว หลักสิบเราก็คิดไปแล้ว ไปดูได้นะครับในช่องกดเข้าไปเลย ไปดูว่าได้เลขตัวไหนมีวิธีการคำนวณอย่างไรนะครับ สูตรเราก็ ยังอีกเยอะนะครับ มีเยอะแยะมากมาย ท่านชอบสูตรไหนนำสูตรนั้นไปเป็นแนวทางได้นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะถูกมาแบบนี้นะครับ อย่างที่บอกสูตรแต่ละสูตรมันมีถูกบ้างผิดบ้าง ท่านก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ใช้เป็นเพียงแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่สองเดือนพฤษภาคมเท่านั้นเลย สำหรับในคลิปนี้ชอบอย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นสูตรต่อไปให้เราด้วยนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ